สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ7 โมงนะครับวันนี้เราจะออกไปข้างนอกกันครับนานๆทีผมจะได้ออกไปข้างนอกผมจะไปออกกำลังกายนะครับผมกับเหล่าผองเพื่อนของผมนะครับในวันนี้นะครับก็จะเป็นใครบ้างเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าจะเป็นไงนะครับตอนนี้ขออนุญาตเตรียมตัวจากบ้านก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็ถึงสนามเทนนิสแล้วนะครับวันนี้เป็นสมาชิกของผมนะครับ แบงค์แล้วก็อองลีครับทุกคนเย้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับขอตัวไปตีเทนนิสก่อนแล้วกันนะครับผมเราเจอกัน ว่าน่าจะสไลด์มือเดียวอ่ะ ใช่จับเพื่อให้เราหาองศาให้มันได้ก่อนเราค่อยสไลด์
มันยากมากครับ มันจะเกิน
ตอนนี้ก็เบรกแล้วนะครับหลังจากตีเทนนิสเสร็จนะครับผมตอนนี้เราก็มากินอาหารญี่ปุ่นกันนะครับนี่อองลีกินอะไรนะ
ผมกินโซบะร้อนเนื้อฮะ
โซบะร้อน อองแบงค์กินอะไรครับ
กินสบายเย็นกับข้าวแกงกะหรี่หมูทอดครับ
ของผมเป็นโซบะร้อนนะครับแล้วก็ข้าวหน้าปลาไหลครับทุกคนอองลีเขาเสียดายเหมือนกันใช่ไหมอองลี
ใช่
อ๋ออีก50
คือตอนแรกเรานึกว่ามันจะมาแบบนี้ มาแบบพี่แบงค์ อองนี้ก็เลยแบบอยากกินแบบน้ำซุปแต่พอมันก็ไม่เป็นน้ำซุปเหมือนกันโคตรเสียดายอะ
เขาเรียกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ
ไม่เป็นไรครับครั้งหน้าครั้งหน้า
กุ้งแบงค์น่ากินมากอะ
ไม่กิน กินครับ
รอบหน้ารอบหน้า
เป็นบ้าเลย
รอบหน้าครับรอบหน้าไม่เป็นไรฮะ
No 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 อองลีอองลีครับอองลีดูแฮร์รี่พอตเตอร์เยอะไปเปล่าทะลุชานชาลาเซฟ3 3 4 อ่ะ
จะเขียนรถเข็น จะเขียนรถเข็นทะลุ
แม้ตอนแรกแบงก์ก็บอกพี่ว่าพี่กันมีอะไรจะบอกแล้วก็แบงก์ก็หันหลังไปแล้วก็ปล่อยอองลีเดิน
ผมจะเดินไปดูเขาตีแบด
อ๋อไม่แต่จริงๆคือคุณสามารถยืนดูตรงนี้ก็ได้นะแต่คือคุณจะไปไหนเมื่อกี้คุณจะเดินไปไหน
ไม่เอาอยากดูใกล้ๆไง
อ๋อ
เอาเลยกะว่าจะเดินไป
น้องเลยจะไปต่อนั่งร้าน
อ๋อ no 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 no
ก็ตอนนี้ก็ถึงบ้านที่เรียบร้อยแล้วนะครับไงก็ วันนี้สนุกมากๆเลยนะครับที่ได้ออกไปเล่นกับกวนเพื่อนนะครับผมยังไงขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้แบบไม่ไหวแล้วครับผมคือเพลียมาก ไว้เจอกันใหม่นะครับ ฟรีดันฝันดีครับ